สวัสดีครับพวกผมผมโจนะครับ วันนี้เราจะมาดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ เป็นเดือนต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จึงเลือกไพ่ชุดนี้ครับ China Tarot มาดูให้กับ ชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ สับไพ่และเริ่มดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมถุนนะครับ ดูดวงในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ เริ่มจากใบแรกเรื่องการงานนะครับ ได้ไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบแสดงว่าท่านอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญ แต่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ต้องเด็ดขาดไม่ลังเลนะครับ เช่น จะเลือกทางเดินนี้ ให้กับบริษัทให้กับทีมเราให้กับธุรกิจของเราต้องทำตัดสินใจไปเลยอย่าลังเลนะครับ แล้วผลสุดท้ายจะออกมาดีแน่ๆครับ ใบที่สองเรื่องการเงินของชาวราศีเมถุน ได้ไพ่สี่ดาบสี่ดาบหมายถึงว่ายังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่จะนำเงินไปลงทุนอะไรก็ตามนะครับ ต้องรอให้พ้นเดือนนี้ไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินเก็บไว้ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ลงทุนอาจจะเป็นเงินฝากตราสารหนี้อะไรก็ได้ครับ อย่าไปเสี่ยงเรื่องหุ้นเรื่องทำกิจการใหม่ๆนะครับ ยังไม่ถึงเวลา ความรักชาวราศีเมถุน ได้ไพ่สองถ้วยอันนี้ดีมากนะครับ ถ้ายังไม่มีใครไม่เจอใครเดือนนี้ได้พบคู่คนถูกใจแน่นอน อาจจะคบกันได้ยาวถึงแต่งงานเลย ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็จะรักกันแน่นแฟ้นนะครับ เป็นไพ่ที่ดีมากเรื่องความรัก สุดท้ายเรื่องสุขภาพชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภา เอ่อได้ ราชาดาบนะครับ ราชาดาบเนี่ยแทนผู้ใหญ่ ในราศีธาตุลมนะครับ ก็ได้แก่ ราศี กุมราศีตุลนะครับ ราศีเมถุนนะครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ในราศีดังกล่าวเนี่ยก็ต้องดูแลใส่ใจระวังสุขภาพของท่านด้วยนะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีเมถุน เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชม สวัสดีปีใหม่จีนด้วยนะครับ จินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ